ว้าวมันต้องใช้สาวตื้อหรือราวๆสี่สิบล้านบาทเลยหรือที่จะแก้ไขปัญหานี้นั่นคือปัญหาอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันไป สวัสดีพี่น้องปองปายมดสุขูสุคนสบายดีสาวลาวพวกเขาและก็บสบายดีพี่น้องสาวไทยที่ติดตามาสม้มจิดอยู่ อ่ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆคนเข้าสู่ซองละบุยบิดมือนี้จะเป็นอ p พีที่4ของการมาโอ้มาลมกันอ่ะมาเบิ่งกนำกันว่ามือนี้จะมีอย่างมาเลาสู้พี่ๆน้องๆฟังกันชีว้วอาแล้วทุกๆมือนี้ดังทีพวกเราได้รู้แล้วว่าบัญหาน้ำท่วมหรือว่าภัยพิบัติน้ำท่วมนี้เกิดขึ้นในหลายๆประเทศโดยเฉพาะลาวเฮาในปัจจุบันนี้ถือว่ากำลังประเสริฐกับภัยพิบัติน้ำท่วมโดยเฉพาะออยูนนครหลองเวียงจันและต่างแขวงที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆทุกปีแต่ก็ยัง หาทางแก้บ่อได้กับเฉพาะแต่นครหลวงเวียงจันทน์หรือเฉพาะแต่ลาวก็มีทางนาครหลวงคือกรุงเทพมหานาครทุกทุกปีก็มีปัญหาเรื่องภัยน้ำท่วมที่ที่ผู้ว่ากทมในหาวิธีแก้ไขอยู่ก็คือและกับเวียดนามก็เช่นเดียวกันเช่นว่านาครโฮจิมินหรือว่าไซงอนอย่างนี้ก็มีปัญหาในการแก้ไขเรื่องภัยน้ำท่วมหรือว่าภัยพิบัติ ในทุกๆปีโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนและลาฮอกันใน1หนึ่งหนในน,นนั้นโดยเฉพาะนครล่วงจันทร์นในสุมือนี้หลายๆเขตได้ครับผลกระทบเรื่องน้ำท่วมการสันจรไปมาไปเวียกไปงานกันเจอปัญหาหลายและองค์การที่เกี่ยวข้องกับพยายามที่จะเข้า่วยและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าซึ่ง การที่จะแก้ไขปัญหาตัวนี้ให้ตกเันก็ต้องได้ใส่งบประมาณล้วงหลายมหาศาลเลยแหละสมมติเห็นข่าวตัวหนึ่งที่ทาง l a ว s สอาริเดโเป็นผู้โพสต์ลงมาเนาะว่าต้องใส่งบประมาณเท่าไหร่ในการจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ในส่วนนี้และแก้ไขปัญหาในส่วนระยะยาวเอามาเบ่งรายละเอียดน้ากันนะ,นะนาคขลองเวียงจันท์คาดว่าจะใช้งบประมาณสาวตุอกีประมาณอยู่40ล้านบาทเด้อพี่น้องเด้อเพื่อแก้ไขปัญหาน้ําท่วมที่เกิดขึ้นอยู่ตามเส้นทางและจุดสําคัญต่างๆย่อนน้ําไหลระบายบาทันรวมทั้งน้ําที่ขังอยู่บางจุด ทางในระยะสะพาอหน้าและทาวรหรือระยะยาาโดยจะมีการแบ่งความรับผิอบกันทุกขแขนงการที่เกี่ยวข้องขึ้นใหม่เพื่อให้รายละยเอียดชัดเจนกว่าเก่าฐานสุริวันพรมมหาศัยวนาแผนแหน่งโยธาธิการและคนส่งนครหลวงเวียงจันทร์หรือว่าเงตคอนครหลวงให้สัมภัษณ์ต่อซื้อมนชนในวันที่18สิงหาหนีว่าแผนแหน่งเาะคอนครหลวงเวียงจันทน์ร่วมกับห้องการคุ้มครองและบริการตัวเมืองเวียงจันทน์หรือก็จะเอื้อมตะคบต่อห้องการย่อยอาหารเ่าตะค้อทางกอเมืองและบรรดา,ขาแขนงการที่เกี่ยวข้องได้ประุม สหาเลือวางแผนร่วมกันแก้ไขปัญหาสภาพน้าท่วมที่เกิดขึ้นอยู่นครหลวงเวียงจันทน์หลายมาตรการทางการแก้ไขในระยะเะพหน้าและทาวอนรวมทั้งกันขึ้นแผนงบประมาณในการใส่จ่ายเข้าในเวียกงานที่จําเป็นต่างๆซึ่งพันการประเมินพนังยนดทคนครหลวงคาดว่าจะใส่งบประมาณเพื่อแก้ไขสภาพน้าท่วมในระยะเะพหน้านี่สองตือกว่ากีบพี่น้องและระยะทาวอนเป็นสิบหกตือกว่ากีบส่วนขอบตอได้ขึ้นแผนงบประมาณจำนวน1.5ตื กีบเห้ไใยงบประมาณรวมทั้งสองผักส่วนที่จะนําใส่เข้าไปในการแก้ไขสภาพน้าท่วมทางระยะสะพอน้าและระยะทาวรทั้งหมดซาวตืตอกว่ากีบหรือประมาณ40ล้านบาทอย่างใดก็ตามเนาะนี่เป็นเพียงตัวเลขที่ประเมินในเบื้องต้นเท่านั้นเพราะในการจัดตั้งปฏิบัติตัวจริงจะมีการคาดเคลื่อนกับเป็นไปได้เนาะเนื่องจากบางเวียงงานอาจจะบทันสามารถจัดตั้งปฏิบัติได้ โดยเฉพาะในส่วนฤดูฝนนะทาน่านยังได้ฮู้เติมว่าในระยะผ่านมานี้ย้อนมีฝนตกหนักเหตุให้เกิดน้ำท่วมอยู่หลายเขตภายในนครหลวงเวียงจันทน์ย้อนน้ำไหลย้อนน้ำไหลระบายบทันในนั้นนักกว่าโมแมนอยู่เมืองซิโคตะบองอซึ่งแผนกยอตะครนครหลวงได้ร่วมกับแผนกีะเกี่ยวข้องอนำเอาอุปกรณ์และกลจักไปแก้ไขเฉพาะหน้าแล้วโดยเฉพาะเขตเส้นทางซีไคแถววันหานสุวรรณีกันะค้าเนาะเขตหนองเนีย้ยและตลาดอดดีพอเขตดังกวห้องระบายน้ำถึกทมนะถึกอุดตันและบ่อน บ่อนทอร,ระบายน้าหน่อยเกินไปนอกจากนี้ผู้ประกอบการจํานวนหนึ่งก็ท่มดินอัดใส่ห้องระบายน้ําธรรมชาติที่มีอยู่แล้วนะเฮทให้น้ําบ่อไหลไปทางทางที่มันจะไหลเนาะจึงเกิดให้เฮทให้เกิดน้ําท่วม,มส่วนอยู่จุดตั้งตั้งในนครหลวงวิ่งจันทที่เกิดน้ำท่วมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนได้เคลื่อนไหวแก้ไขเฉพาะนาเส้นเดียวกันสำหรับทิศทางในตอนหน้าจะได้เซ็นบทบันทึกแบ่งความผิดชอบเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในนครหลวงวิ่งจันระวางแผนกยอทคอนครหลวงวิ่งจันท กับขอบปต่อและห้องการโยโยธาคอทังเก่าเมืองให้ละเอียดแจงกว่าเก่ารวมถึงกับบรรดาแผนที่เกี่ยวข้องเพื่อกดคืนสภาพห้องระบายน้ําอยู่นครเวียงจันทร์นครหลวงเวียงจันทร์รวมถึงบรรดาสาเหตุที่พายเกิดน้ำท่วมอยู่จุดต่างต่างอย่างละเอียดเพื่อ่วมกันวางแผนแก้ไขให้มีประสิทธิภาพกว่าเก่าอันนี้ก็เป็นแผนการงบประมาณโดยเล่าๆแต่ว่าในความเป็นจริงถ้าว่าลง ถ้าว่าปฏิบัติแท้ๆเนาะถ้าว่าจะต่างปฏิบัติแท้ก็อาจจะเคลื่อนเดอาจจะลายกว่านี้หรืออาจจะลดน้อยกว่านี้ขึ้นกับว่าเหาเห็ดตัวใดไดแด,ดเพราะว่าบางบางวิทยกมันก็เห็ดบนในในส่วนฤดูฝนนี้อันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่เป็นทุกปีแต่ว่าปีนี้นี้ค่อนข้างหวันหนักหนักหลายอ่หาหลา,หลายจุดก็คือไดครับผลกระทบจากภัยน้ําท่วมในส่วนเดือนแปดนี้อ่าเหตุให้การไปการมาการลาบากหลาย ส่วนสาเหตุของการระบายน้ําก็คือดังที่สุคิดได้แจงไปนั้นบางทีก็อาจจะเป็นห้องระบายมันบเพียงพอหรือว่ามีคนที่ว่าไปตันห้องระบายเหตุให้น้ําระบายบทันรวมไปถึงการตัดไม้ทําลายป่ารวมไปถึงการอื่นๆการปล่อยน้ําลออกจากเขื่อนก็มีส่วนในการในที่เให้น้ําท่วมนะอันนี้ก็มีหลายสาเหตุสาเหตุที่ธรรมชาติได้ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาเหตให้กับธรรมชาติสิ่งที่เขาทำลายธรรมชาติ ธรรมชาติมันเริ่มเฮตุให้เราเห็นผลตามมาข้องหมันแล้วการสารนมันก็ต้องได้เวลาที่เขาจะมาทบทวนน้ากันมามีสติน้ากันในการหักษาสิ่งแวดล้อมหักษาธรรมชาติปลูกต้นไม้ลุดพรานกันตัดไม้ทํำลายป่ารวมไปถึงการหักษาอาณาไมเพื่อบบให้ของระบายน้ํามันตันอันนี้ก็สิ่งเป็นสิ่งที่สมคิดอยากฝากตอนท้ายคลิปตัวนี้นะส่วนจะมีจ้าใดต่อน,นั้นอีพีที่5าเขามาเบิ่งน้ากันถ้ามีตัวใดที่เป็นตาอัปเดตต่อสมคิดจะอัปเดตต่อเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ มาหอดนี้กับสำหรับข่าวเกี่ยวกับภัยน้ำท่วมกับจะมีแต่สำนี้เนาะอ่าฝากพี่ๆน้องๆเข้ามากดติดตามคอมเมนต์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้สมชิดละบวยบินแต่เด้อสุดท้ายในของอวยพรให้บรรดาพี่น้องน้องพี่น้องไทยพี่น้องลาวจงมีสุขภาพแข็งแรงพัฒนาสิ่งใดขอให้ไดดังคำมักคำปรารถนาทุกสิ่งตุกประกรันถึกหวยรวยเบอร์เดอร์ขอบใจสวัสดีสวัสดีส